อุทัยวันนะครับสวัสดีครับผมนะครับ เห็นแล้วเหงาใช่ไหมไม่เหมือนกับมอสนาทีนะครับมอสนาทีนี่โอ้โหนะครับเขานะเขาหรูๆนะครับกินแบบนะบรรยากาศฟังเพลงโอ้โหนะ ชิวๆนะครับนะนั่งกินอาหารไปเลยแบบชิวๆแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เอาครอบครัวไปด้วย ย้ายกระท่อมไปอยู่จำปาดงนะโอ้โห เอาพูดง่ายๆนะ FC นะถ้าเรายกปุ๊บเนี่ยมันพังเลยนะ มันย้ายไม่ได้นะยกปุ๊บมันพังเลยมันร่วงมันพร้อมที่จะไปอยู่แล้วนะตอนนี้นะมันพร้อมที่จะพัง ถ้ายกปุ๊บพังเลยนะครับ คุณวองนะครับสวัสดีครับคุณ อุดมศิลป์นะครับสวัสดีครับผมถ้ามันยกไปปุ๊บเนี่ยพังเลยนะครับ มันพร้อมที่จะไปอยู่แล้วนะมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่มันมาใหม่ๆนะใหม่ๆนะมันเป็นอะไรที่มันใหม่ทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็มันผุพังไปตามเวลา <coughs> ก็ไปแล้วเมื่อก่อนไม่เห็นนะแดงไปอยู่ไหนมา เมื่อก่อนเหรอ เมื่อก่อนก็อยู่นี่นะอยู่มา 2-3 ปีแล้วนะครับอยู่นี่แหละนะครับไม่ได้ไปไหนนะ คุณมนทานะครับสวัสดีครับกระท่อมไปก่อน <laughs> ใช่ครับกระท่อมไปก่อนแน่นอนนะบอกตรงๆนะครับ คนนี้จะตามไปนะถ้ากระท่อมไปนะครับเราก็ต้องไปเหมือนกันนะกระท่อมอยู่ไม่ได้แล้วก็ไปแล้วครับอยู่ไม่ไหวแล้วนะครับ ไปไหนก็ลำบากเนาะ ลำบากแล้วล่ะนะครับ สาวขอนแก่นนะครับสวัสดีพี่แดงสวัสดีครับผมนะครับ คุณเพ็ญศรีนะคุณ ยาอ้อยนะครับ ยาอ้อยนะครับ สวัสดีนะ FC ทุกท่านก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจลุงป้านะครับเนาะ เมื่อกี้แอดเห็นเขาขึ้นไลฟ์อยู่นะครับ คุณมะลินะครับสวัสดีครับหนาวไหมก็เย็นมาแล้วนะครับ คุณหนิงนะครับสวัสดีหนิงสาวเหนือนะครับสวัสดีครับผม พี่ธนันนะครับโอ้นะครับผมคุณ วิเชียรนะครับสวัสดีครับผมนะครับก็ทักทายกันเนาะ นี่แหละ ส้มนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ทักทายกันนะครับผม คุณฮิงกี้นะครับสวัสดีครับผมนะก็ทักทายกันอีกคนหนึ่งนะครับผม บ้านพี่แดงอยู่ไหนคะ อยู่ แอดนะบอกตรงนะแอดไม่มีบ้านนะ นะ เป็นคนที่บ้านไม่มีนะครับอยู่นอนไหนก็นอนนั่นนะครับแอดเป็นคนที่ไม่มีบ้านนะ เป็นคนที่สันโดษนะโดดเดี่ยวจริงๆนะครับ ไปอยู่ป้า อยู่ ค่ะพี่แดงนะครับไปดูป้าอยู่ใช่ไหมป้าเห็นป้าแกขึ้นไลฟ์อยู่นะครับป้าแกขึ้นไลฟ์อยู่ก็ไปให้กำลังใจแกด้วยนะครับ ไปกดไลค์หรือดูคลิปดูอะไรให้แกนะครับก็โอเคแล้วนะครับนั่นแหละเราจะสู้ไปด้วยกันตรงนี้มากกว่านะครับผม <coughs> ไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนตำบลไหนนะครับเราก็จะสู้ไปตรงนี้ด้วยกันนะครับผม คุณสมจิตนะสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมคุณรัตนานะครับ คุณน้องนุ้ยนะครับสวัสดีครับผม ดูอยู่นะครับผมคุณสุชีพสวัสดีครับผม นกขมิ้นนะครับสวัสดีครับนกขมิ้นนี่นอนไหนนอนนั่นนะครับไหนนอนนั่นเนาะ <laughs> นกขมิ้น แอดก็จะต้องทำตัวแบบนั้นก็ จะไปไหนก็นอนในรถนะอะไรเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ นอนในรถก็นอนไปนะครับ เข้ามาดูทุกไลฟ์ค่ะ ถ้าไม่ทันก็ดูย้อนหลังขอบคุณมากครับขอบคุณกันระยานะครับขอบคุณมากคุณ วองสู้ๆด้วยกันค่ะใช่ครับผม เราต้องสู้ๆไปด้วยกันนะยามนี้นะครับ ยามนี้แหละนะครับยามที่จะเห็นใจกันนะครับยามที่ ลำบากยากเข็นนี่แหละนะ FC นะบอกตรงๆนะครับยามนี้เลยนะครับนะ ถ้ายามเขาสุขสบายไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเนี่ยนะ เราก็ ดูอยู่ข้างหลังแค่นั้นเองพอแล้วนะครับแต่ยามนี้นะ ยามนี้เราคงทิ้งกันไปไหนไม่ได้นะครับ <coughs> ไปไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องให้กำลังใจกันอยู่นะครับ มีคนจะไป ร้องสับ ก็ไปร้องได้ <laughs> นะไม่มีปัญหานะครับ FC ไปร้องได้นี่เพราะว่าแกก็เสียภาษีถูกต้องนะครับเอาจริงๆเสียภาษีถูกต้องนะครับไม่มีปัญหาเรื่องนั้นนะครับ สวรรค์ต้องเป็นของเราใช่ต้องมีสักวัน <laughs> นะแบบเพลงเลยเนาะต้องมีสักวัน <coughs> คุณสมบัตินะครับสวัสดีครับผม นี่นะครับ อะไรเนี่ยนะครับ พอลี่โทรมาเดี๋ยว ก็น้องพอลลี่ก็ชวนไปกินข้าวนะ FC นะแอดก็นั่งกินข้าวแล้วเพราะว่าข้าวมันเหลือตั้งแต่กลางวันเนาะก็กินให้หมดแค่นั้นเอง เราไม่ซีเรียสเรากินไปทุกอย่างกินได้หมดแหละนะครับผม อยู่แบบ อยู่แบบเงาๆ <laughs> นะ ไม่เป็นไรนะครับ FC นะครับเราก็อยู่อย่างนี้นะครับอยู่ได้ก็อยู่นะครับเนาะอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่นะนะ เป็นให้กำลังใจกันไปนะครับยามนี้แหละยามลำบากนะครับ คนเราที่จะเห็นใจกันคนเราที่จะช่วยเหลือกันยามนี้นะครับ ยามเขามั่งมียามเขาสุขสบายแล้วนะครับยามเขาไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะเราไม่ต้องดูแลเขาได้นะ ถูกไหมล่ะแต่ยามนี้นี่แหละนะครับผมยามนี้นี่แหละ นะ ซื้อหวยไม่ถูก เราว่าพอลี่คงโทรมาชวนกินข้าวถูกต้องเขาชวนมากินข้าว แต่แอดกินแล้วไงแอดก็กินเมื่อกี้นี้ก็กินข้าวมันเหลือน่ะเหลือเมื่อกลางวันนะครับตอนเช้า หุงไว้นะครับมันก็เหลือ ถ้าเตี้ยอยู่คงอุ่นใจใช่ครับผมโอ้ถ้าเตี้ยอยู่นี่ไปไหนไม่ได้เลยนะครับผม ไปไหนไม่ได้นะต้องอยู่กับเขานะครับ มันก็เหมือนเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากนะนั่นแหละครับผม มาอยู่น้ำเด้อ คุณอุดมศิลป์นะครับขอบคุณมากนะครับผมนะครับ สู้ค่าสู้ทุกคนนะครับพวกเราจะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะครับอย่างนั้นเลยนะครับเราต้องการแบบนั้นเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นไปยังไงเนาะ มันจะไปเจอ อุปสรรคยังไงนะมันมีอุปสรรคเสมอนะไม่ว่าอะไรทั้งนั้นนะครับมี ช่วงนี้อาจจะเป็นตัวกราฟนะครับเป็นตัว V นะดิ่งลงนะครับเราไม่ว่านะครับเนาะมันสักวันมันก็ต้องเชิดขึ้นนะครับ เจอวิกฤตแอดเจอวิกฤตมาหลายวิกฤตมากนะไม่ว่าจะเป็นปี 40 นะครับ ปี 50 นะครับเจอทุกอย่างนะวิกฤตการณ์วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตทุกอย่างนะเจอผ่านมาหมดวิกฤต ชีวิตนะครับเจอมาทุกอย่าง เราต้องผ่านไปให้ได้สิใช่ไหม FC ผ่านไปให้ได้ผ่านมันไปให้ได้ เราอย่าท้อมันแค่นั้นเองนะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะ ท้อได้แต่อย่าถอย นะใครจะพูดยังไงใครจะซ้ำเติมนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเราไม่สนนะ ซ้ำเติมไปนะครับ ใครจะทับถมซ้ำเติมนะครับจะทำให้คนอื่น อย่างงู้นนี้เราไม่สนใจหรอกนะเอาบอกตรงๆนะครับ เอาที่สบายใจแล้วกัน เอาที่สบายใจนะเอาให้สาแก่ใจไม่มีปัญหานี่นะ ขออย่างเดียวแค่นั้นอย่าเอาไม้มาตีหัวกันนะบอกกันแค่นั้นนะ นะขออย่างเดียวนะครับอย่าเอาไม้มาตีหัวกัน แค่นั้นเองถ้าเอาไม้มาตีหัวกันสู้นะจะบอกไว้เลยนะสู้นะ ถ้ามาแซะมาว่าก็ปล่อยเข้าไปนะ ถือว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกับเขานะ เดี๋ยว วิถีทางของเขาก็เป็นไปเองนะ คนเราเนี่ย คนเราจะดีไม่ดีมันอยู่ที่ตรงนี้มากกว่านะมันเป็นน้ำใจนะ เอาจริงๆเป็นน้ำใจ แล้วก็คนเรานะครับ ถ้าคนเราเนี่ยนะ ถ้าเขาเห็นว่าคนเขาทุกข์ลำบากนะครับเราต้องให้กำลังใจเขาไม่ใช่ซ้ำเติมเขานะ เอาจริงๆทุกคนน่ะ คนผิดหรือคนไม่ผิดหรือคนยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้าเขาเดินทางผิดหรืออะไรเรายังมีโอกาสนะให้เขาแก้ตัวนะครับในสังคมนะครับนะ คนติดยงติดยานะครับเป็นนักโทษที่ออกมาแล้วก็ให้เขากลับตัวกลับใจนะครับนะช่วยเหลือกันไป นะ ช่วยเหลือกันไปนะครับผม ก็ให้กำลังใจเขานะครับแล้วก็พยายามให้โอกาสเขาให้เขาอยู่ในสังคมนี้ได้นะครับเพราะว่า คนเราล่ะมันอาจจะผิดพลั้งผิดพลาดกันได้เนาะแต่นะครับเนาะเขาก็ยังมีโอกาสที่จะกลับตัวกลับใจเพื่อสร้าง คุณงามความดีนะครับหรือ ทำมาหากินนะอยู่แบบ ทำให้เราสังคมนี้น่าอยู่นะครับแค่นั้นนะครับ คนที่เขา ทำความผิดมานะครับเราก็ให้อภัยไม่ว่าคนไหนที่เขาทำความผิดมานะครับเราก็ยินดีนะครับให้อภัยให้โอกาสเขาเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะครับง่ายๆไม่มีปัญหาอะไร ใช่ครับผมนะครับเราจะไม่พูดถึงหรอกนะครับเอาเขานะที่สบายใจของเขาเองนะครับเราคิดว่าอย่างนั้นมากกว่านะ เราคิดว่าอย่างนั้นเราคิดว่า เรา นะครับ